อ่าสวัสดีวันอาทิตย์นะครับวันนี้ เจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนื่องจากว่ามี น้องชายท่านหนึ่งนะครับอยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ ทักมาหานะครับบอกว่านะครับพอดี อยากได้ชุดขอบล้อของฟาคอนนะครับ อ่าก็ อ่าชุดเท่าไหร่นะครับ ทั้งขอบล้อ ทั้งยางนอกยางในนะครับซี่และกระดุมนะครับพอดี ผมเรียนม สาม อยากแต่งรถใหม่นะครับก็เลย อยากได้ชุดขอบล้อเอาไปใส่นะครับกับเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันเก้า นะครับพอดีเป็นรถพ่อ อ่าพ่ออนุญาตแล้วนะครับพอดีพ่อออกรถใหม่หนูก็เลย ขอรถคันนี้ไว้แต่งนะครับติดตามน้ามานานหลายปีแล้ว ออยากให้น้า ขายให้ในราคาที่มิตรภาพนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ในราคามิตรภาพนะครับก็จะเอาราคาเดิมนะครับ เอาราคาเดิมเอาราคามิตรภาพไม่ว่าจะเป็นดุมหน้าดุมหลังนะครับ ซีลวดยางนอกยางใน นะครับมาก็จะส่งให้ แบบราคามิตรภาพไปเลยนะครับเอาแบบราคาแบบมาแค่ไหนเอาแค่นั้นไม่คิดเกณฑ์กำไรนะครับค่าจัดส่งก็ สมมุติว่าหนึ่งร้อยสี่บาทผมก็จะคิดหนึ่งร้อยสี่บาทเท่าเดิมนะครับอ่าก็ทักมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมไม่ได้อ่านผมเพิ่งมาเปิดอ่านนะครับ พอดีทางบ้านน้องเขามีฐานะค่อนข้างยากจนหน่อยนะครับพ่อเก็บของรีไซเคิลขายครับแม่ก็รับจ้าง ล้างจานที่ร้านเนื้อย่างแห่งหนึ่งนะครับ อ่าพอดีน้องก็มีพี่น้องสองคนอีกคนหนึ่งก็เรียนป สาม อ่าน้องก็เรียนม สาม นะครับ อยากแต่งรถ อ่าก็เก็บเงินมาหลายเดือนแล้วอ่าก็อยากจะแต่งรถบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงนะครับก็จะส่งให้เดี๋ยวก็จะทำคอนเทนต์นะครับให้ดูด้วยทำคลิปให้ดูด้วยเนาะว่าขอบล้อมาเท่าไหร่ซีลวดมาเท่าไหร่ยางนอกมาเท่าไหร่ยางในมาเท่าไหร่นะครับผมจะให้น้องราคาเดิมเลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่บ้านทำความสะอาดนะครับ นี่อยู่บ้านทำความสะอาดนะครับนี่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยนะครับบ้านตึกนะครับ วันนี้ก็มีปัญหานิดหนึ่งนะครับโอ้นี่ มีปัญหานะครับ นี่ นี่นะครับผึ้ง นู่นนะครับ ไม่ทราบว่าจะเอายังไงดีนะครับกับน้องผึ้ง นี่เอ้ยน้องแตนนะครับไม่ใช่ผึ้งนี่แตนนะครับ พอดีเขามาอาศัยอยู่ที่บ้านนะครับเราก็เลยโอ้ลำบากหน่อย นี่นะครับ วันนี้น่าจะมีการ ไล่ที่นะครับแล้วก็ หนีกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ดูนะครับพรุ่งนี้อ่ะ โอ้วันนี้ซักเสื้อผ้านะครับซักที่นงที่นอนนะครับ พอดีแม่บ้านไม่อยู่นะครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น้าจะส่งให้นะครับเอาแบบราคาเดิมไม่คิดกำไรนะครับ อ่ะมีอะไรก็พูดคุยกันนะครับหากพี่ๆน้องๆมีปัญหาอะไรนะครับ สนใจยังไงนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าให้ได้ก็ให้ครับถ้า ให้ราคาเดิมก็ให้นะครับถ้าคิดบวกยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ